สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับบ้านพี่สาวบ้านยายจอย ได้หยังกินอะไรยายอ้วน
ยายยายอ้วน ยายอ้วนเลี้ยงเนื้อย่าง
ยายอ้วนกินเนื้อย่างบ่
ยายอ้วนจริงเนื้อย่าง
พี่สาวหันหลังเลยเอายายจอยอิ่มหรอบ่ยายจอย
ไปให้กินหำ
ท่านได้กินน้ำเพิ่นบ่
บ่ให้ได้กินหัวตายหัวตายย่างหัวตานั่น
อืม กำลังเอาไส้บ่
เออให้ได้กิน
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดียามเย็นบ้านเฮ้ามืดเร็วนะครับผม เย็นวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโอ้ยฝันบ่แม่นเนาะยายอ้วนเนาะ ฝันบ่แม่น มันเป็นสองหนึ่ง อ่าบ่เป็นหนึ่งสี่ท่านผู้ชม อ่าเอาเอาลุยเลยเด้อลุยเลยเด้อ
มาหามา
เพราะว่าเพิ่งเบาเถาเพิ่งไปงานผูกแขนให้เจ้ามาท่านผู้ชมนะครับไปกับเจลอตเตอรี่มาเมื่อกี้แหละครับผม กับปั้นอ่ากินเขามาน้ำแน่นะครับ จะพา ไปบ้านเจลอตเตอรี่ <coughs> นะครับเจเพิ่นโทรหาจากนครพนมหรือยังนะครับ โอ้ยนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ารถลืนนี่แหละข้าจะว่าลืนคว่ำเป็นแบบนี้นะครับ เออข้าเจ้าเน้นไม่ให้คักหนึ่งสี่กับสามแปดบอกให้เอาลอตเตอรี่ไว้ นะครับก็ได้เอาไว้อยู่ท่านผู้ชมนะครับก็ดีใจกับ เอฟ ซี อิสราเอลเพิ่นนะครับพอดีบ่าวเฒ่าบ่ได้เอาเพิ่นก็ เน้นมานะครับก็ถือว่าเป็นโชว์ของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้สามแปดตรงๆอ่าลอตเตอรี่ห้าใบ มาพร้อมกันแหละครับเจเพิ่นท่านผู้ชมนะครับก็เลยบอกว่าเจอย่าลืมโทรหาจากนครพนมเด้อนะครับ เอ้า แม่หมูไปทางไหนคือบ่ได้ไปผูกแขน
แม่หมูไปประกอบอันนั่นอยู่ก็ได้บ่ได้มา
รถเกียว
แม่นจ้ะ
แม่หมูเพิ่นเป็นเจรถเกียวท่านผู้ชมเพิ่นยุ่งยาก
อยากตำรวจเกี่ยว
แต่ละมือมีแต่ซ่อมแม่นบ่
ซ่อมซ่อมแก๊สตาย
เอ่อซ่อมซุมือรถเกียวเพิ่นท่านผู้ชม
ขอเงินสิบห้าบาท
เอาก็ได้ขอเงินขอเงินไปล่ะ
ขอเงินเช่านั่นล่ะ
<laughs> เอาเลยเอาจะจะไปซื้อยังล่ะ
ซื้อเลย
เอาก็จังให้เพิ่นก็ได้ดอกโอ้ยป่านให้อื่นให้ไก่นุเจ
เอาเงินมานะ
เออ ก็จังให้เพิ่นก็ได้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวทอดเนื้อแดดเดียวกันมาเท่า
เออท่านไอ้เมื่อกี้จังไดเจเมื่อกี้กับปั้นเขามาเลยดิ พากันมา เออ
อิ่มแล้วบ่
ปั้นมาห้องห้องทองมาแล้ว
โอ้
ก็เลยฟ้าวมายันมันดึก
อย่าเด็กซีโร่นะคะ
อ่า เอาเจเฮ็ดหยังระบาดนี่
เบาเท่ากับขาอ่อนขาเปียขาเปียไปแล้ว
ฮะ ทั่วไปแล้วบ่
โอ้แล้ว
อ่าจะมาบอกเจว่าฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อมันจะมืดจะค่ำ
เพิ่นโทรมาแล้วก็มาเพิ่นมาตั้งเฮียนงานแอดมินครับ
เจแล้วว่าฟ้าวมาเฮ็ดกับเขาวให้ตาวิน
แมน
อ่า อุ้ยนะเจเนาะสะอ่อนเป็นจังไดทั้งคุณเพิ่นน่ะ
อุ้ยเขาเจ้าสลองกันเพราะว่า
เพิ่นเพิ่นคือจะสลองคักเล่นวะ
เพราะว่าบางคนเขาเจ้ารูดเขาเจ้าก็ได้นั่นนู่นนี่นั่นอยู่
อ่ะ เอาเอาเอานี่ก่อน โซ่ เอฟ ซี เพิ่นนะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าย่ามถือโซ่ดีมาสั่นเพิ่นสิว่าอีกละ
อ่ะย่ำย่ำถือย่ำถือไก่โซ่เพิ่นแน่ท่านผู้ชมเอา
ค่ะ
ย่ำถือไก่โซ่แน่อ่ะเอาหน้าขาวๆหน้านวลๆมานี่สามแปดตรงๆเจว่าผมลืมเพิ่นบ่ ลืนคว่ำ
เลื่อนแล้วเนาะแล้วจมอยู่
อ่า
แล้วว่าบ่าวเฒ่าได้หลายใบบ่เจ้ว่าซั่นบ่ค่ะบ่เพิ่นบ่เอาเพิ่นยกให้อัน
อ่า
เอฟ ซี นั่นหรือเพิ่นสิไปซื้อนอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ไปซื้อใส่
ยังว่าลืนเพิ่น
เลื่อนอีหลีได้บ่าวเฒ่าเบิ่งดูเพิ่นเน้นนี่เนาะ
เพิ่นเน้นหนึ่งสี่เอ สองคู่นี่สั่งเจมาว่า
แม่น
ให้บ่าวเฒ่าเอาลอตเตอรี่
เพิ่นเน้นให้ต่องวดเลยเนาะ
เพิ่นกลับปล่อยเลยเลยล่ะ
ค่ะ
อืม
จังสิลาวะจังสีเจ้ก็อยากลังเทือก็เดี๋ยวตน
เน้นให้ต่องวดเลย
เอา
เอฟ ซี มันบ่เข้าสองงวดน้องหัวแต่เข่านี่เนาะ
เจ มันกับมันกับเว้นมาโอ้ยขันเพิ่นได้เขาได้เขาต่อตอนต่องวดนี้นี่อิสราเอลเห็นปะ เอาไฟเฮาคือเป็นจังซี่อิสราเอลเพิ่นเอาเพิ่นเน้นนี่แปดเก้าแปดสองแปดสามเพิ่นเลยได้
แมน นี่นี่ตัวเน้นเพิ่นค่ะ
อันนี้เพิ่นสร้างลอตเตอรี่เจก็เลยเป็นถือว่าเป็นโชคดีของเพิ่น
จ้า ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่ดีใจปานยังบ่บ่าวเฒ่า
อ่า เอาอย่างท่านได้คุยกับเพิ่นนี่ล่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้เลิกงานบ่
สงสัยเพิ่นท่านได้เลิกงานเจ
เพิ่นถ้าได้เห็นเนาะ
แต่เพิ่นจะฮู้ละละว่าเพิ่นถูก
แมนเพิ่นสิฮู้แล้ว
อ่า แต่จังจะได้ไปขึ้นรางวัลให้เพิ่น
ถึงรางวัลให้เพิ่น
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
คือเก่า ไปเฮียนงานมาเมื่อกี้กับปั้นละเนี่ยปั้นเพิ่นลาบเนาะเจเนาะ
ลาบ
อืม
อันนี้ต้ม
อืม
เอาพากันฟ้ามาเถอะจ้ะ
เอากับฟ้ามานี่ละให้เจ
เอามานี่เลยเพิ่นเพิ่นโทรมานี่แล้ว
อ๋อ
อืม
โอ้เพิ่นโทรมาแล้วฟ้ามาเลย
ก็ได้ขออนุญาตเพิ่น
เลยบอฟ้าวเจบอกว่าเจเอาฟ้าวมาโทษไอ้ยันเพิ่นโทรมาเจเพิ่นว่า
แม่ญาติเพิ่นโทรมาก็เลยบอกเพิ่นว่าทั้งตะวินเพิ่นเบาหวานเพิ่นสิขึ้น
อืม อืม
โอ๊ยบี้ก่อนเอาเท่า
เอาท่านผู้ชม เป็นน้ำทานสื่อทานไอ้ไม่พ่อเจ
ไม่เห็น
อืม
บ่แม่นทานมันบ่กล้านะ
มันบ่กล้า
ท่านบ่เดินเลย
อืม
แม่นบ่
บ่คักเลยเหรอ
อืม จะเฮ็ดหยังวะเจ
อันสิก็บ่อยากบ่อยากปิ้งสิทอดเอาเนื้อแดดเดียวไหม
อันนี้ยัง จะทอดเนื้อ อืม
บ่เท่าเจนคนเฮ็ด
เนื้อแดดเดียวท่านผู้ชม
เนื้อแดดเดียวแล้วกันนี่เลยต้มนี่เบ้าเท่า
ปาด
เจิดไปเจิดมาอยู่อัน
อืม
ถาดสิ้นก็ได้เอ้า
หาถาดซีนเอาอันนี้ก็ต้ม
อันนี้ต้ม
ตะวินตะวินพนักงานไม่กินต้มเนื้อเด้อ
ต้ม
แมน
บ่าวเท่าคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไอ
อืม
สีต้มสีต้มแล้วก็บีบ
อย่าว่าบีบางหน้าเสาเมื่อวานนี่กันเมื่อวานก็สมแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ไทยไทยคลิปว่าแซ่บอยู่นี่
บ้าเท่าเอารัด
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี่ ลาบปลาดุกเจ้นี่
เป็นสมปลาดุกบ่
อู้เป็นสมปลาสมเลยถามมาเจใส่บางหน้าจังหน่วยสองหน่วยว่าซั่นโอ
มื้อนี้อย่า
้
บ่
ใส่หลายเด้อเจสามหน่วยพ่อ
บ่
อืม
เบ้าพริกที่เติมบอกพริกแบบว่าค้นไปโลดนะแล้วก็เอาอันหอมโรยให้เบ้าเท่าไปโลด
อืม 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 เอา
ยังไง
อยู่งานเมื่อกี้ก็คือไปเห็นเจปั่นกินข้าวน้ำเออปั่นอยู่มาเจ
สองสามคำ
เบ้าเท่ากับปั่นน้ำเพิ่นอยู่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แต่เขาไม่มีเวลา
ที่แรกว่าจะว่าจะผูกแขนเพิ่นละกะมาแล้วเพิ่นมากินข้าวกินน้ำก่อนจังมา
ยัง ยังยังท่านแบบวันเกิดแม่ป่าดิก็ท่านไหนผูกแต่ว่าก็ได้ขออนุญาตเพิ่น
อืม อืม
จะปากกลับไปอีกวันนี้
บ่
อืมว่ามันจะกลับไปอีก
คนหลายเนาะ
ไม่อยากกินต่อ
อืมเพิ่นจะไปเมืองนอกท่านผู้ชมอืม
ไปเมียงนอก
อืมก็เลยไปผูกแขน
ไปหมู่ว่าได้ไปค่าซ่อมรถอยู่
เป็นยังไงผูก
อืม
แม่หมูค่าสมรส
อืม
ค่าซ่อมตะเกียงรถอยู่
ก็จะแม่นลูกทุ่งแห้งเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
อืม
แม่น
เบิ่งเจไปก่อนเอาเจ
ฮะ
เดี๋ยวถามก่อนทางนครพนมเป็นไงเพิ่นคือจะ
โอ้ยมันสลองกันมาสั่นตรงๆเนาะ
เออ
อือ
ปาด
เพิ่นโทรมาโอ้ยขอโทษหลายๆคือให้คำแต่ว่ามันนี่บ่าวเฒ่าสิลงเด็กได้นี่แม่นบ่
อ่ะก็นี่แหละก็จะลงให้ เอฟ ซี เลย
เพราะว่าเจ๊ก็ทั้งไปงานบ่เพิ่นก็โทรหาก็เลยพอดีขออนุญาตเพิ่นมาก็ได้รับสายแน่ก็มาแต่งานก็บอกบ่าวเฒ่าพอดี
อืม อืม
ก็ช่วงที่เขาขับรถแข่งกันนั่นล่ะ
อืม อืม อืม
นั่นละ
เอาไปรถคนละคันมาเนี่ย
ค่ะมอไซค์ไป
เจ้เพิ่นก็ไปเจ้เพิ่นก็ไปขั้นหนึ่งบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าไปที่หลังก็
รับยายบุญ
โอ้มาทำไปได้หลัง
เลยบอก พ่อบ่าวเฒ่าไอ้ค่าไอ้เอ็ดงานอยู่ก็เลยว่าเจ้ถ้าเพิ่นผูกแล้วก็จังโทรมานำเด้อสนอก
แมนพอดีผูกบ้านเขาเพิ่นจะไปเพิ่นค่าลงคลิปนะ
อืม เอาอาฟ้าวหันมาผีก่อน
ฮะ
โอ้
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นให้มาตัวใด
มาแล้ว
อ่า
สอง
อ่า
กับสี่
ให้วิ่งมาสองกับสี่
หื สองกับสี่
โอ้ช่วงปลายปีนี่เพิ่นเพิ่นสูตรเพิ่นเนาะ
เปลี่ยน
อ่าสูตรเพราะว่าเห็นว่างวดที่แล้วว่าเพิ่นให้มา
เปลี่ยน
เพิ่นมั่นใจได้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจังให้มาคืองวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งกับสามเห็นบ่
ค่ะ
เพิ่นกระเด็นมาแต่ที่แรกเลยเด้เนาะ
แม่น
งวดนี้ให้สองกับสี่
สองกับสี่แต่เขายังไม่จับคู่เพราะว่าเพิ่นคำนวณแค่นั้นเพราะว่าเพิ่นค่าแขกเพิ่น
ค่าแขกสลองกันอยู่
เขาเจ้าได้หลาย
อืมเขาจะปาดดีใจน้ำเพิ่น
เจ้าซื้อแปดคู่นึงเนาะ
อืม
เจ้าอ่อนลางคนกับบ่กลับลางคนมันเข้าตรงๆกันเจ้าก็
มื้อเช้าเจ้
หึ
มื้อเช้ามากก็ย่ำให้คักอยู่ดีเนาะ
มื้อเช้าก็ย่ำอยู่
บ่าวเฒ่าก็ย่ำอยู่เด้หนึ่งสี่กับสามแปดนี่พี่น้อง
ค่ะ
ผู้ใดได้บ่
แต่ว่าเพิ่นก็เสียใจน้ำเบาเฒ่าอยู่เพิ่นว่าว้าวเป็นหยังคือสิบ่ถึกว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม เออ เออคือคือสั่งมาคักแล้วเนาะ
สั่งมาคักมาแน่เถอะย่างเพิ่นถึกเนาะย่างเพิ่นถึก
เออ เออแม่นเพิ่น
เว้ากันตามตรง
ดวงเฮาบ่มีเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็อยากให้คือ
ๆบ่าวเฒ่าว่าเสียสละให้ เอฟ ซี จากอิสราเอลเพิ่นว่า
บ่แม่นเจ้เทิงมาลืนผมมาจังซี่บ่เอาผมบ่เอาตามที่เพิ่นบอกดอกเจ้ผมลืน
ลืน อ่า
เพิ่นแปลเก้าศูนย์
อ่า บ่แม่นบ่าวเฒ่าเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งท่านผู้ชมมื้อนั้น
หนึ่งเก้า
ที่ลอตเตอรี่เจมาน่ะ
แม่น
ว่าบ่บ่าวเฒ่าจะลืนเด้อสนอกงวดนี่อืม
โอ้จะแม่นเฮา
เอาให้เจ้ไอ้เพิ่นพัดนี่ก่อนเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอาเขียนให้แล้ว เจแล้วก็อยู่ในครัว อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับเพิ่นเด่นให้ที่แรกหนึ่งกับสาม แต่ว่าเพิ่นให้มาสองกับสี่แต่ว่าเพิ่นท่านได้จับคู่ให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเพิ่นค่าเพิ่นว่าฉลองกันเจเพิ่นว่านะครับ ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ นะครับเพิ่นเน้นมาหนึ่งสี่กับสามแปดเด้อสั่นงวดที่แล้ว ให้หาลอตเตอรี่ไว้เลย สามแปดมาตรงเอานะครับเพิ่นให้เลขวิ่งเลขเด่นมาสองกับสี่บ่เจ
จ้า
นะครับอันนี้ท่านผู้ชม อันนี้จาก เอฟ ซี อิสราเอลเพิ่นก็เลยเอา สามแปดแปดสามลอตเตอรี่
ค่ะ
<laughs> เอาเพิ่นให้เด่นมาก่อนสองกับสี่
ค่ะ
เดี๋ยวจังไดมืออื่นอย่าลืม
เพิ่นยังบ่จับคู่ยังบ่เฮ็ดหยังแหมเบาเท่าแต่ว่าเพิ่นคำนวณ
อ่ะ เจเดี๋ยวมืออื่นผมจะมาถามต่อให้เจถามมันก่อนมือครับมันจับคู่ให้
จ้า
นะครับหาเพิ่นให้จองลอตเตอรี่ไว้อีกท่านผู้ชม
อย่างนี้เด็กก็ว่าเอา
โอ้ยเพิ่นเพิ่นทางจะว่าเบาเท่าหลายเนาะ
<laughs> ค่ะ
เออ เพิ่นเน้นไม่ให้คักก็บ่เอาน้ำเพิ่น
แม่นให้มาคักๆโอ้เสียดายเบาเท่า
อืม อ่า หนึ่งเขาหนึ่งข้าวเหนียวบ่ดิเจ
ข้าวเหนียวบ่ได้ใส่ข้าวดำมื้อนี้
ข้าวเหนียวบ่ได้ใส่ข้าวดำ
มีข้าวดำอยู่แต่ว่าเจบ่ได้ใส่
อืม
ข้าว
เอาท่านผู้ชม นะครับเพิ่นให้ต้องงวดแล้วครับ
ค่ะ
หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพิ่นให้เด่น สองกับสี่นะครับเพิ่นยังจะจับคู่ให้ เอาท่านผู้ชม อย่างรอนะครับ หามืออื่นให้เจแล้วโทร
ค่ะ
<coughs> โทรถามเขาเจ้าอีกที่หนึ่ง
ได้ค่ะ
นะครับมื้อนี้เขาเจ้าสลองกันอยู่ท่านผู้ชมดีใจเนาะ
เมียนสลองดีใจน้ำ
โอ้ยเพิ่นก็คือเพิ่นก็จะคิดว่าบอกเบ้าเท่าคักปันนี่ก็บ่เอาเนาะเจเนาะเพิ่นว่าอยู่เพิ่นบ่
ค่ะเมียนอุ้ยเนาะ เพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าโอ้ยบ่าวเฒ่าได้จักใบละเจ้บ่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 าวเฒ่าถามแล้วเพิ่นบ่ได้ถามสองเที่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้
อืม ไปนำแต่ไอ้เลขฝันกับเด็ก
ได้มา
ไอ้
เมียน
เลขทูปกับของท่านผู้ชม
ค่ะ
เออเลขทูปก็มาออกอีก งวดที่เราจุดได้สามหนึ่งสอง
เมียน ค่ะ
มาออกหนึ่งสองมาออกงวดนี้อีกโอ้ยนะครับทอดเนื้อท่านผู้ชม
ค่ะ เอาเนื้อแดดเดียว
เนื้อเนื้อแดดเดียว
อันนี้ทอดทีละรอบก่อน
ก็เป็นแต่ปั้นกินอีกที่เจเมื่อกี้ผมก็ปั้นบ่หลายดอก
บอ
นางเพราะว่าเพิ่นว่าให้กินข้าวก้อนจังมา ไปผูกแขนกัน
กินเพราะเป็นพิธีให้โลกใต้เพิ่น
อืม ไปผูกแขนลูกหลานเพิ่นจะไปทำงานเมืองนอก
ยาย
เหมือนจังรอฟังน้ำกันเนาะเจเนาะ
ค่ะค่ะมืออื่นก่อน
แต่ว่าเพิ่นเด็ดเล็กวิ่งมาให้ตัวได้ก็เจ
สองกับสี่ค่ะเบ้าเท่า
สองกับสี่ได้ทำชมงวดเนี่ย
สองกับสี่ แต่ว่าเจบรูว่าอ่าแต่ว่าเจบรูว่าสิจับคู่ตัวใด
สองกับสี่ อ่ะเอาว่าเป็นอย่างนับ
ถ้าฟังเบิ่งมืออื่น
รอถาเบิ่งให้เจเพิ่นโทรหามืออื่นเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นท่านได้จับคู่ให้ดอก
ค่ะ บอ
กับหัวตะออกเนาะเจเนาะ
ค่ะ
หัวตะออกเจกับมานั่งรุ่นอยู่
มานั่งรุ่นอยู่แป๊บหนึ่ง
เออ แต่ว่าเจเพิ่นกะ ลงให้ทำชมเจเพิ่นบ่ได้แนะนำดอกนะครับลอตเตอรี่เพิ่นกะนี่ล่ะขายหมด
โอ้
หมดบ่ได้เจมื้อเช้านี่ลอตเตอรี่
เหลือแต่ศูนย์ศูนย์
เหลือแต่ศูนย์ศูนย์บ่ พันงวดยังสิเหลือพันบ่มาเนาะศูนย์ศูนย์เนาะเจเนาะ
บ่มีผู้เอา
อืม
ว่าเป็นยางค่ะ
ปลาหอมทอดเนี่ย
เอามันนี่เป็นแต่แซ่บอยู่ดีเปล่าเท่า
แต่ว่าเมื่อวานนี่สมอีหลีเด้อเจ เอลาบ
แต่ว่าเบาในคลิปคือว่าแซ่
เออ
บแซ่บ
เมื่อวานท่านผู้ชมมาจะว่าสมในคลิปกับย่านเจเพิ่นอ่า เออนั่นเนาะเออ ก็เลยว่าแซ่บบัดนั่งกินไปกินมาเอ้าเจ ลาบปลาดุกคือสมเถอะ
เจ๊ก็ว่าอยู่แต่เจ๊กินเจ๊ก็จมแต่ว่าก็แซ่บแซ่บบัดนี้
เออ สม เออ เอานะครับมืออื่นนะครับมืออื่นเศร้านะครับ กับช่วงจักผลกรออกเดินทาง
ค่ะ
นะมืออื่นเดินเดินทางคือเก่าเดี๋ยวให้เจเพิ่นโทรขันเพิ่นจับคูมาให้ก็ลงให้นะเจเนาะ
ค่ะได้ได้ได้
เพราะว่าเพิ่นให้สู้งวดอยู่แล้ว
แต่ว่าเพิ่นบ่ลืมสัญญาดอกเพราะว่าตื่นเช้ามาเพิ่นก็นั่นโลด
อ่า จังว่าบอก เอฟ ซี อย่าเผลอนะครับงวดใดเขาเฮาก็ว่าเขานะเจเนาะ
แมน
หลุดมาจากงวดเฮาก็ว่าหลุด
อุ้ยเจเป็นคนตรงๆนี่คันหลุดก็คือหลุดบ่คันว่าเข่าก็คือเข่า
อ่า อ่า อ่า
ถ้าขนาดนั้นก็บ่อยากลงได้เบาเถาว่าลงรถเจว่าซั่นเบาเถาว่า
เอาท่านผู้ชมพอกันมืออื่นนะครับขอบคุณขอบคุณจากใจขอบคุณจากนครพนมและขอบคุณเจลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ